ใจนะคะ มาทำแคบหมูกินกับส้มตำกันค่ะ ไม่แตกนะ ใส่ เขาบอกให้ใส่น้ำมัน น้ำสารส้มสายชูกับเกลือ ไม่แตกนะคะ แต่เราต้องคนเรื่อยๆ นะ คนเรื่อยๆ สายๆ นั่นแหละ ดูก่อนว่าจะทำกี่โมง ก็ตื่นแล้วล่ะบอส ตื่นค่ะ ตื่นก็จะทำกับข้าวให้แม่ นี่จะทำกับข้าวให้แม่อยู่แล้วเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้เตรียมเครื่องอะไรเลยนะคะ เตาถ่านก็จะหมดแล้ว กากหมู <laughs> เอ้ย น้ำมันหมู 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 พูดผิด น้ำมันหมูค่ะ เอามาเจียวเป็นกากหมู น้ำมันหมู แม่น บางคนก็เก็บชั่วโมง บางคนก็เก็บเหรียญ ไม่รู้อะไรละเพื่อนไม่รู้ ขึ้นไปเหรียญก็ไม่ขึ้น ขึ้นไป ขึ้นแล้วคนติดตามห้าคน 10 คนก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้อะไรนะ เราก็ทำกับข้าวของเราอยู่แล้วก็ขึ้นไป น้ำมันหมูเอามาทำกากหมู ใส่หัวข้อใหม่เลยเด้อ คิดอะ น้ำมันหมูเอามาทำกากหมู คุณมด คุณมด สวัสดีค่ะ มดว่าพี่นวลงับงับ <laughs> อย่างงับแฮงเด้อพี่สุ อย่างงับพี่สุแฮงเด้อ <laughs> พี่สุงับงับนะ ถ้าคนเรื่อยๆ ไม่แตกนะคะ ถ้าไม่คนจะแตก ปัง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 เลยนะ นิดวีด นิดวีด สวัสดีค่ะ ทำเอง ทำเองกินเองนักเลงพอน้องมด <laughs> ทำเองกินเองนักเลงพอค่ะ ทำกากหมูกินกับส้มตำ ขอบคุณ 14 ล้านดวงใจนะคะกำลังเหลืองนะคะเพื่อนๆกำลังเหลือง เหลืองตับป๊อบ ขอบคุณ 20 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ฟังเสียงตะหลิวกับกระทะก็พอเนาะ ถ้าเจียวเตาถ่านถ่านจะอ่อนพอดีนะ ก็มันทำให้ อะไรนะ ปวดแขน เดี๋ยวใส่ประแจให้คุณนิติก่อน อ่ะไม่มีใส่ไม่ได้ เอากากหมูมาคั่วน้ำพริกเผาอร่อยโอ้โห วันนี้ขอกินกับส้มตำก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าค่อยทำนะคะ จะกินกับส้มตำนะบอส กำลังเหลืองนะคะ ซื้ออะไรบ้างซื้อมาจากตลาดเยอะแยะเลยนะ มีแต่ผัก ใส่ใบมะกรูดซอยยิกยิกยิก <laughs> มีแต่ผักมีแต่ผัก โอเคเพื่อน เดี๋ยวค่อยคุยกันจ้ะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน เห็นไหมคะเหลืองไหมเหลืองน่าทานไหมคะบอส เหลืองน่าทานไหม ว่าจะแซ่บโทรหาอยู่แต่เวลานอนหลับนะ กลัวเพื่อนไม่ว่างด้วย เหนื่อยวันนี้ไม่ได้ไปดำนาเหนื่อยพักผ่อนน่ะ รู้ไหมขี่รถไป ที่บ้านไม่ได้ปลูกนะเยอะแยะเลยบอสเอาใส่เหรอ ให้เอาใส่ในกระทะนี้ใช่ไหม เมนบอ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ใบมะกรูดก็อยู่เนาะ ใกล้ๆนี่แหละ ไฟก็แรงได้บัด มันจะกรอบก่อน <laughs> มันจะไหม้ก่อนนะ ขอวาง ของวางนะ ขอวางแป๊บ ดูเตาถ่านไว้ก่อนเด้อ ไม่ใช่ พูดถึงตอนนั้น ตอนนี้ อ๋อ นึกว่าให้ใส่ใบมะกรูดลงไป เราก็งงแฮะ นี่ เหลืองน่าทานเลย คุณฉัตรชัย สวัสดีค่ะ ในวัด เห็นไหม เราทำเองน่ากินไหม นะเพื่อนนะ เราทำเองน่ากินเนาะ แล้วก็แบบนี้จะไปซื้อถุงเขาเนาะ อันนี้ 30 บาทนะ 30 บาท 30 บาท เราไปซื้อถุงเขา 25 บาทนะ นี่ เหลืองไหม น่าทานไหม เหลือง ทำง่ายๆเนาะ ทำง่ายๆ เออ แล้วก็มาทอด แล้วก็มาคลุกรสดี แต่นี่เราใส่เกลือเลยนะเพื่อน เราใส่เกลือแล้ว โอ้ย น้ำมันออกดีจังเลย เดี๋ยวเอาหม้อมาต้มน้ำมาทำไมเนาะ ต่อเนาะ ไฟ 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 เสียดายไฟ อะไรนะ หมดถ่านให้ซื้อ ที่ซื้อมา 100 บาททอดเจ็ด <laughs> ไปซื้อถ่านมาถุงปุยนึง 170 บาท สวยไหมคะ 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 ฝีมือสุภรักษ์สวยไหม ฝีมือเราสวยไหม สวยไหม พี่วัน พี่วัน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง จะเอาลงแล้ว กินข้าวกับ YouTube นี่กินยากนะ เผื่อจะได้กิน ไม่ใช่กินง่ายๆนะคะ เผื่อจะได้กินนะ โอเคนะคะ ไหม้แล้วนะคะ พอแล้วนะคะเพื่อนๆ พอแล้วนะคะ พอแล้วนะคะ วางตรงไหนล่ะ วางตรงไหนดีอะ น้ำมันก็ไหม้ โอ้